รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเขี้ยว ลายพรางนะหนุ่มไทยผู้หลงไหลลายสักอ๋อนี่สักทั้งตัวเลยนะคะสักตั้งแต่หัวยันเท้าดูแล้วอาจจะแบบเอ๊ะทำไมรู้สึกหน้าตาโหดๆแต่อยู่ในโหมดชอบสักนะคะอยู่ในโหมด healthy ค่ะก็คืออบายมุขเนี่ยไม่ยุ่งมุ่งแต่สักอย่างเดียวซึ่งวันนี้เตะตาต้องใจคุณเดียเกษราบัวลอยมากก็เลยไปทำข่าวเรื่องนี้เลยนะคะติดตามกันได้เลยในอย่างนี้ก็ได้เหรอค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ชายไทยวัย 44 ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร หลงรักหลงไหลในรอยสัก สักจนเต็มตัว เต็มแขน เต็มขา ลามไปถึงใบหน้า ที่เป็นรอยสักล่าสุดของเขา ถ้าไปเห็นข้างนอกก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย สักเยอะเยอะๆอย่างนี้ ก็ได้หรอ
วันนี้เดียพามาติดตามพ่อหนุ่มลายสักที่สักตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ที่เขาถูกพูดถึงในโซเชียลมากที่สุดตอนนี้ ขอเปิดตัว พี่เขี้ยว ลายพราง
ปราโมทอุดมหรือเขี้ยว ลายพราง เริ่มสักลายแรกที่หัวไหล่ซ้ายตอนช่วงอายุ 30 ต้นๆ ดูใบหน้าตอนที่ยังไม่สักก็หล่อเหลาเอาการอยู่นะคะเนี่ย แต่พอสักปุ๊บ บุคลิกเปลี่ยนปั๊บกลายเป็นคนโหดๆขึ้นมาทันที ตามร่างกายแทบไม่เหลือพื้นที่ให้สักแล้ว นอกจากฝ่ามือ ลิ้น ตาขาว ปาก และ อวัยวะเพศ เห็นหน้าโหดแบบนี้แต่พี่เขี้ยวอยู่ในโหมด healthy นะคะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ อยู่กับงานประมงมาค่อนชีวิต ยาเสพติดไม่ยุ่ง มุ่งแต่สักอย่างเดียว ไม่เคยติดคดีอะไรมาก่อนด้วย นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่า อย่าตัดสินคนที่รอยสัก
ดูพวกฝรั่งสักอ่ะนี่มันเห็นแล้วมันชอบอ่ะมันเลยปิ๊กเลยชอบเลย
ทรงในหน้าโดนรวบมากนะพี่เขี้ยวบอกเลย
เวลาไปโดนตรวจเยี่ยวนะก็ไม่มีอะไรเพราะเราไม่เล่นยาเราชอบสักอย่างเดียว
แล้วตำรวจแกทักคำแรกแกว่าไง
มันบอกพี่สุดยอดเลยพี่
ลูกค้าคนนี้มาหนักใจบ้างไหมว่าเขาจะเอาลายไหนอะไรยังไง
ก็หนักใจอยู่ครับ อยากได้แบบลายชนเผ่าอะไรนี่นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก Black Panther ครับ
จุดไหนที่คิดว่ามันยากที่สุดเลยอะค่ะคุณพี่
น่าจะเป็นแถวใต้ตาครับตรงส่วนหูครับ
พี่เขี้ยวทำงานอยู่กับร้านชอมีซักบายคุณพงษ์ที่ท่าฉลอมจังหวัดสมุทรสาครได้ 10 ปีแล้วทำงานไม่ขาดตกบกพร่องเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงาน ว่าแต่ทรงเนี้ยมิตรจริงๆนะคะไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ คุณธงเจ้าของร้านไว้วางใจพี่เขี้ยวมาแต่ไหนแต่ไร เห็นว่าเป็นคนดี ขยัน ซื่อสัตย์อดทน เก็บเงินเลี้ยงพ่อแม่ ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใคร ไม่ได้มองคนที่ภายนอก ขอเพียงให้พี่เขี้ยวเป็นคนดีของสังคม และน่ารักแบบนี้ตลอดไปก็พอ คุณผู้ชมคิดว่าพี่เขี้ยวน่ารักไหมคะ
ถามจริงๆ โสดปะเนี่ย
โสดอยู่น้องโสดอยู่น้อง
โสดอยู่น้อง
ตอนนี้พี่อายุ44แล้วเนี่ยมันก็อย่าใจเราก็อยากมีเหมือนกัน
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม